วัตถุประสงค์ วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อการเรียนการสอนเกี่ยวกับการตรวจรก คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี เพื่อเป็นประโยชน์กับนักศึกษา เพื่อเตรียมความพร้อมในการฝึกปฏิบัติจริงที่ห้องคลอด หรือนักศึกษาที่มีความสนใจเกี่ยวกับการตรวจรก การตรวจรกมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อตรวจดูว่ารกและเยื่อหุ้มครบสมบูรณ์หรือไม่ และตรวจเพื่อศึกษาลักษณะทั่วไปของรก อุปกรณ์ในการตรวจรกประกอบไปด้วย ชามใส่รก Artery Clamp เครื่องชั่งน้ำหนัก ถังขยะทิ้งรก การตรวจสายสะดือ เริ่มจากการดูว่ามีเส้นเลือดกี่เส้น ปกติจะมีเส้นเลือด umbilical vein 1 เส้น และ umbilical artery 2 เส้น โดยเส้นเลือด umbilical vein จะเป็นเลือดดีจากมารดาสู่ตัวทารก จะเห็นได้ชัดเจนเพราะมีขนาดใหญ่กว่า ส่วน umbilical artery จะมีขนาดเล็กกว่าอยู่คู่กัน จะนำเลือดเสียจากทารกไปสู่มารดา สายสะดือ ปกติสายสะดือจะยาวประมาณ 30-100 เซนติเมตร เฉลี่ย 50 เซนติเมตร ลักษณะของสายสะดือจะบิดเป็นเกลียว ทำให้ไม่หักพับงอได้ง่าย การตรวจความยาวของสายสะดือ ปกติจะใช้สายวัดเป็นหน่วยเซนติเมตรในการวัด ในกรณีไม่มีสายวัด จะใช้เทคนิคการวัดด้วยนิ้วมือ โดย 1 คืบเท่ากับ 15 เซนติเมตร
จากนั้นจะดูลักษณะของสายสะดือว่ามีปมแท้และปมเทียมหรือไม่ ปมแท้เรียกว่า True Knot โดยจะมีลักษณะผูกกันเป็นปมคล้ายเชือก อาจเกิดจากสายสะดือที่ยาวมากๆ และทารกเคลื่อนผ่านจนมัดกันเป็นปม ทำให้เกิดอันตรายแก่ทารก คือขาดเลือดไปเลี้ยงเป็นสาเหตุทำให้ทารกตายในครรภ์ได้ ปมเทียมมี 2 แบบคือ 1. False vascular knot ซึ่งเป็นการขดพองกันของ umbilical vein จะเห็นเป็นเส้นเลือดขดตัวพองออกเป็นปม 2. False jelly knot ซึ่งเป็นการรวมตัวกันของสารเหนียว จะเห็นเป็นปมของเจลลี่ ซึ่ง False vascular knot และ False jelly knot ไม่ก่อให้เกิดอันตรายแก่ทารก จากนั้นจะดูตำแหน่งของการเกาะของสายสะดือ ซึ่งจะมีการเกาะอยู่ 4 แบบ คือ 1. Central insertion สายสะดือจะเกาะอยู่ตรงกลางรก 2. Lateral insertion สายสะดือจะเกาะค่อนไปข้างใดข้างหนึ่งของรก 3. Marginal insertion หรือ Battledore insertion สายสะดือจะเกาะที่ริมขอบรก 4. Velamentosa insertion สายสะดือจะเกาะที่เยื่อหุ้มรก ซึ่งการเกาะชนิดนี้จะเป็นอันตรายแก่ทารกในระหว่างการคลอด ถ้ามีการขาดของเส้นเลือด และมีการแตกของถุงน้ำคร่ำ จะทำให้ทารกเสียเลือดและเสียชีวิตได้ โดยทั่วไปลักษณะของรกจะแบนหรืออาจเป็นรูปรี รกปกติจะกว้างประมาณ 15-20 เซนติเมตร หนาประมาณ 2-3 เซนติเมตร น้ำหนักประมาณ 500 มิลลิกรัม หรือประมาณ 1/5 ถึง 1/6 ของน้ำหนักตัวทารก รกจะประกอบไปด้วยรกด้านแม่และรกด้านลูก รกด้านลูกคือด้านที่มีสายสะดือเกาะ แผ่นรกด้านลูกจะเห็นเป็นเส้นเลือดแผ่ออกเป็นรัศมีจากตำแหน่งที่มีสายสะดือเกาะ โดยเส้นเลือดควรสิ้นสุดก่อนถึงขอบรกประมาณ 1-2 เซนติเมตร ขอบรกจะเห็นเป็นวงสีขาวรอบๆแผ่นรกเรียกว่า closing ring of Ringier-Walliser เกิดจากการเชื่อมกันของ Decidua vera และ Decidua capsularis อันเป็นการจำกัดขอบเขตของรก ถ้าหากการตรวจรกพบว่าเส้นเลือดพาดผ่านไปจนถึงขอบรก ให้ตามเส้นเลือดนั้นไปจนถึงจุดสิ้นสุดของเส้นเลือด เพราะอาจมีรกน้อยชนิดที่มีเส้นเลือดไปเลี้ยง เรียกว่า Placenta succenturiata และรกน้อยที่ไม่มีเส้นเลือดไปเลี้ยง เรียกว่า Placenta spurium
จากนั้นจะดูรอยแตกของเยื่อหุ้มทารก ปกติเยื่อหุ้มทารกจะห่างจากรกไม่น้อยกว่า 7 เซนติเมตร ถ้ารอยแตกของเยื่อหุ้มอยู่ใกล้ขอบรกมากเท่าไหร่ แสดงว่ามีรกเกาะต่ำ Placenta previa รกเกาะต่ำมี 4 แบบ Normal placenta Low implantation Partial placenta previa Total placenta previa โดยปกติเยื่อหุ้มทารกจะแบ่งเป็นสองชั้น คือชั้นคอเรียนและชั้นแอมเนียน ดูสัดส่วนของเยื่อหุ้มทารกทั้งสองชั้นว่าสมดุลกันหรือไม่ โดยปกติเยื่อหุ้มทารกทั้งสองชั้นต้องเท่ากัน โดยจะฉีกทั้งสองชั้นให้แยกออกจากกันเพื่อให้เห็นชัดเจนขึ้น ชั้นคอเรียน เป็นชั้นที่ติดกับผนังมดลูก จะเห็นเป็นแผ่นที่หนา ไม่เรียบ ฉีกขาดได้ง่ายกว่าชั้นแอมเนียน และชั้นแอมเนียน เป็นเยื่อที่หุ้มตัวทารก สายสะดือ และน้ำคร่ำ เยื่อหุ้มนี้มีลักษณะเป็นสีขาวขุ่น มีความเหนียวและฉีกขาดได้ยากกว่าชั้นคอเรียน
รกด้านแม่ คือด้านที่ติดกับผนังมดลูก จะเห็นเป็นสีแดงเข้ม คล้ายเปลือกลิ้นจี่ แบ่งเป็นโลบๆ แต่ละโลบเรียกว่า คอตเทลิดอน ปกติจะมีประมาณ 15-20 โลบ ร่องที่แยกจากกัน เรียกว่า พลาเซนตาซัลคัส และควรตรวจดูว่าเนื้อรกที่มีการฉีกขาด สามารถประกบกันได้หรือไม่ เพราะถ้าหากมีการฉีกขาดหายไป อาจจะมีการติดค้างอยู่ในโพรงมดลูก ซึ่งจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ตกเลือดหลังคลอด นอกจากนี้ การตรวจรกด้านแม่ ควรตรวจดูการเสื่อมของเนื้อรก โดยตรวจดูจาก infarction และดูการเกาะของ calcification ถ้าหากพบมาก แสดงว่ารกทำงานได้ไม่ดี มีผลต่อทารกขณะอยู่ในครรภ์ ที่จะทำให้ได้รับสารอาหารไม่เพียงพอ ซึ่ง calcification มักจะพบในรายที่คลอดเกินกำหนด และเกิดจากการตั้งครรภ์ร่วมกับโรคเกี่ยวกับหลอดเลือด โรคเบาหวาน โรคความดัน และ infarction เกิดจากการที่ทารกขาดออกซิเจน ทำให้เลือดไปเลี้ยงเนื้อรกไม่เพียงพอ